แต่ว่าข่าวแรกเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามสารคดีกันแน่ค่ะ โดยคุณพระธรรมสูตรนะคะ โดยพระธรรมทูตนะคะ สายประเทศอินเดียเนปาลทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็ได้มีการเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดทั่วประเทศก็ขอเชิญชวนติดตามรับชมสารคดีชุด พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 มื้อนี้เสนอตอนพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรค่ะ ค่ะ มันไม่มีอันนี้มันเริ่ม
พระพุทธองค์ทรงเคยตรัสถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งพุทธะ ผู้ใดได้กราบสักการะเหมือนได้นมัสการพระพุทธองค์ ในรัชสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชทรงเป็นพุทธมามกะชั้นเลิศค้ำจุนพุทธศาสนาและมักเสด็จมาประพฤติธรรมใต้ต้นโพธิ์ แต่ประทีปที่ทรงจุดบูชากลับเหมือนได้จุดไฟริษยาในหัวใจมเหสีด้วย พระนางจึงได้รดยาพิษทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นแรกที่พระพุทธองค์ทรงเคยประทับจึงร่วงโรยไปดั่งใบไม้ปลายฤดู
พิษที่ร้ายแรงที่สุดก็คือพิษฤทธิ์ของความอิจฉา พระองค์ภาวนาอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ทรงอธิษฐาน หาทางช่วยต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตรัสสั่งให้อมาตย์จัดหาน้ำนมพร้อมด้วย ยา มารด ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์จนกระทั่งต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยแตกหน่อก็แสดงว่าต้นโพธิ์นั้นได้ฟื้นขึ้นมา
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ลำดับที่2ได้เจริญเติบโตอีกกว่า800ปีและได้ถูกทำลายจนล้มลงอีกครั้งในสมัยของพระเจ้าสสางกากษัตริย์แห่งแคว้นเบงกอลในยุคนั้นที่ต้องการครองใจผู้คน
หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานแล้วมีสัญลักษณ์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่คือต้นพระศรีมหาโพธิ์สาสังกาก็ทำการข่มขู่แล้วก็ต้องทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้ได้ ใช้ ฟางใช้ไฟเนี่ย มามัดในกิ่งเนี่ยเผา ทั้งเป็นเลยนะ
พระเจ้าปุรณวรมา กษัตริย์ชาวพุทธแห่งแคว้นมคธทรงใช้นมโคบริสุทธิ์ถึง 1,000 ตัวเพื่อรดต้นโพที่ถูกเผา พระองค์ทรงคว่ำพระพักตร์ลงกับพื้นอธิษฐานตามอย่างพระเจ้าอโศกมหาราชจนต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้ฟื้นคืนแตกหน่อออกยอดใหม่ยืนต้นเป็นลำดับที่3 ปีพุทธศักราช 2418 นายพลโทเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม หัวหน้าคณะสำรวจชาวอังกฤษ พบต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่แก่ชราทรุดโทรมจวนสิ้นลม ไม่นานพายุใหญ่ก็โค่นล้ม แต่ยังคงมีสองหน่องอกงามจากรากเดิมขึ้นอีกครั้ง หนึ่งในนั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จนเติบโตเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ลำดับที่ 4 ตั้งแต่ปี 2423 มาจนถึงวันนี้มีอายุกว่า 145 ปี ดังพระธรรมที่ยังคงรากมั่นคง และเจริญรุ่งเรืองมายาวนานจนถึงปัจจุบัน